ສະບາຍດີ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเด้อ ມື້ນີ້ກໍພົບກັບຊ່ອງຂອງ วันนี้ทุกคนน้องดรีมและน้องด้าเนาะได้อยู่กันสองคนก็เลยแบบ เออแบบอันนี้ก็สงสัยว่าพ่อแหลวปลูกหยังแด่อยู่สวน เพราะว่าไปตลอดแต่บ่เคยแบบเลาะเบิ่งหมดเนาะ ກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ວ່າພໍ່แหลวเอาต้นหยังใหม่ไปปลูกบ่ หรือว่ายังเหลือส่ำที่เฮาเห็นตอนนั้น แล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งทุ่งนาทุ่งหยัง ซึ่งแบบ อีหยังดี แบบเบิ่งธรรมชาติเนาะว่ามันสิมีผักอีหยังบ่ที่เกิดตามทุ่งนา เพราะว่าส่วนหลายก็สิมีผักนอก ผักนั้นผักนี้ ດຽວເຮົາຊິໄປເບິ່ງເນາະ
ດຣີມด้าสาวน้อยล้องชาน ແມ່ນ ແມ່ນທຸກຄົນ
ໄປທຸກคน ຊັ້ນເຮົາເດີນທາງໄປກັນເລີຍ. ເອ້ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຊິຍ່າງໄປເນາະ ຕົ້ນຢາງທຸກคน ຕົ້ນຢາງພໍ່แหลวก็แบบใหญ่เติบเลย แถวแบบพ่อแหลวกาย ດຽວຊິໃຫ້ເบิ่ງ ນີ້
สวย
<laughs> ທຸກຄົນຮູ້ບໍ່ ມື້ນີ້ມີສອງສະໝຸນตามเฮาไปพร้อม ເຊິ່ງແມ່ນປັອບປີ້ກັບແບລັກຄູນຂ້າງຫຼັງ ໄປໃສລະ?
ເອົ້າ
<laughs> ไม่อยาก ນີ້สมุนเรา ເຊິ່ງແຖວນີ້ແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນ ຊິເປັນແບບຕົ້ນໝາກພໍດີ ເຊິ່ງເຮົາໄດ້ເກັບໝາກຜົນລະຜົນ ໄດ້ເກັບໝາກເກັບຜົນມັນໄປຕາກແດດເนาะນີ້.
ແມ່ນ.
ເຊິ່ງກໍຊິແຫ້ງໆ ກໍມີເລີຍ ບໍ່ເຫຼືອໝາກເລີຍ.
ແຕ່ຍັງເຫຼືອຢູ່ເດ້ນີ້
ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ໄປ ດຽວເຮົາໄປກັนต่อ. <laughs> ອ້າວ ທາງນີ້ຄືປຽກແທ້ ເພິ່ນ ອໍວ່າ ໂອເຄ ໄປກັນຕໍ່.
ໂຂດຫີນໂຂດຊາຍ.
<laughs> ນີ້ທຸກຄົນ ງົວເຮົາມາຢູ່ນີ້ສີ່ຫ້າໂຕພຸ້ນແນ່.
ສີ່ໂຕ.
ດຽວຊິຍ່າງໄປເນາະພຸ້ນ. ອັນນັ້ນກໍແບບສະໝຸນແບບນຳໜ້າ ແບບປານຊິຮູ້ເຮົາຊິໄປໃສອີກແຫຼະ.
ວ່າອັນແມ່ເກີດມາເຕ້ຍແລ້ວລູກແຮ່ງເຕ້ຍ.
<laughs> ແຕ່ແມ່ຊ່ວງນີ້ມັນແບບເອົາໃຫຍ່ ເພາະວ່າມີລູກອີກຊະວະ.
ແມ່ນ ນ້ອງຖືພາອີกแล้ว ถ้า
ແມ່ນ. ไปกันทุกคน
ถ้าน้องน่ารัก เราจะไม่ปล่อยให้ใคร
ถึงได้ อ๋อเหรอ เกือข้าวให้มันแด่เด้อ.
เราจะเลี้ยงเอง
<laughs> ไปทุกคน ไปกันต่อ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາມາຮອດສວນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ດຽວຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງວ່າພໍ່แหลวປູກຫຍັງແດ່. ອັນດັບແລກທຸກຄົນກໍຕ້ອງຮູ້ດີແລ້ວ ຊຶ່ງແມ່ນຕົ້ນກ້ວຍ ແລ້ວກໍມີໄມ້ໄຜ່ ພໍ່แหลวປູກສຸມໄມ້ໄຜ່ຫັ້ນເດ້ ພາເບິ່ງ. ອັນນີ້ເປັນໄຜ່ ໄຜ່ຫຍັງເກາະ ໄຜ່ຫຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ພໍ່ຊິປູກໝາກມັງກອນ.
ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປູກ.
ແມ່ນ ນີ້ ພໍ່แหลวປູກຕົ້ນໄຜ່ເນາະ ອັນນີ້ແບບບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນເອງ ແຕ່ພໍ່แหลวເອົາມາປູກຈາກວຽງເລີຍ.
ແມ່ນ ສົດ
ໆ. ຂຸມນີ້ພໍ່แหลวວ່າພໍ່แหลวຊິປູກຕົ້ນມັງກອນ ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິປູກອີ່ຫຼີບໍ່ເນາະ.
ຮູ້ແຕ່ວ່າເຮັດມາແລ້ວ.
ຈັກແລ້ວ ບາງທີພໍ່ຕັດສິນໃຈເອົາຢາງມາໃສ່ <laughs> ເອົາຢາງມາໃສ່ກໍຮຽບຮ້ອຍ.
ແຕ່ຄັນປູກຕົ້ນໝາກອັນນັ້ນກໍແຊບເດ້ ພໍ່ນ້ອງ.
ແລ້ວຕໍ່ມາຊິມີຕົ້ນໝາກມ່ວງ. ເທີຍ່າງເຂົ້າໄປ ໃຫ້ຢູ່ເລນໃນກ້ອງ. <laughs> เพิ่นไปใส่เนาะขี่รถผ่านไปผ่านมา นี่อุ้ยทุกคนนี่นะ ยอดนี่นะ สุบได้เด้อน้องดิมเคยเฮ็ดคลิปอยู่แซ่บ แล้วต่อไปจะเป็น ตะไคร้
ทุกคน จะปลูกสวนอันต้นอย่างก็ อยู่หันนะ มังกร อันนี้สวนมักมี อันนี้สวนมักม่วง อันนั้นสวนกล้วย สวนมักนัด กับสวน กล้วย
มังกร <laughs> นี่แล้วก็มีตะไคร้ด้วยทุกคน
แม่น
เฮ็ดเหือนนี่คือสิคักแล้วเนาะโฮมเย็นขนาด
มันมีมือเดียวสิเป็นกิน
แล้วก็ต่อมานี่สิเป็นต้นหมักมีนะทุกคนพอแล้วปลูกได้หลายปีได้ที่ต้นนี่ก็ใหญ่ละตัวนี้นะ ทุกคน
ต้นนั้นมันตายหลายเทื่อแล้วเพราะว่าแมงเจาะ
ต้นพูดน่ะ ต้นนี้น้อยใหญ่
บ่มีมังมีเนาะ
เอามันยังไม่ใหญ่ได้ที่เด้ทุกคน มา พา ทุกคนมาทัวร์สวนพอแล้ว ฮะ โอเค อันนี้มันต้นอย่างวะคือเป็นจังสีอ๋อต้นใบผักแป้งนัวนี่ผักแป้งนัว นี่ทุกคน ผักแป้งนัว หาแต่ออกดอกน้อยๆนี่
อู้ต้นพี่ เรียม ต้นพี่ แม่น ต้นนัว ต้นมีต้นมันพร้อมทุกคน
ให้ทุกคนเปลี่ยนแผนฮะชิมารีวิวสวนพ่อเอา ทุ่งน้ำมันก็บ่มีอย่างไรว่างเปล่า <laughs> แล้วก็ต่อไปฮะสิมีมันสับปะหลังนะคะ ทุกคนนี่ มันสับปะหลังซึ่งพอแล้วปลูกหลายแล้วแต่มันบ่ขึ้นตอนนั้นพอแล้วปลูกแถวๆว่างต้นยางแถวฟังพูนนั้นทุกคนดินฟังพูนมาก็ได้จนบ่ขึ้น
นี่นะมันนะ
อ่ะต่อไป เออไม่ปักขา
จุดเด่นของสวนก็คือกล้วย
เป็นป่าเลยเอ้ยทุกคนมีมากอีก คุณน่ะ สั่งซื้อกล้วยได้เด้อ โอ้
มากคือเต็มเลย นู่นทางพี่เต็มเลยทุกคน น้องได้จะพาทุกคนมาดู
ทุกคนเป็นไผ่อยากกินกล้วยหรือแบบสั่งได้ <laughs> สั่งได้ฮะ
ไอเดม ทาน
โอเคไป
นี่ต้นหัวเขาก็มี
โอ้เดี๋ยวทางดีให้เบิ่ง นี่ เป็น หวีพวกเราโอ้โห หลาย เลย ฮะ โอ้ยตัวนี้มันคือหวีแหละรีบรีบเออรีบหรือว่ามันยังบ่ใหญ่วะ หรือว่าต้องเป็นวะแต่ต้นสูงสูง ไอ้ด่า ลุงแอร์มันเคยว่าอันนี้ไปอันซุปว่ายำวะกินก็ได้ก็ดีเนาะ แต่แบบแม่เวิร์ดก็บ่เคยเฮ็ดเพิ่นว่า อันนี้สิแซ่บก่อนอีกสวะตัวใบที่ตกนี่นะ
ไอ้ผู้ เนี่ยที่นี่ก็มี อ๋อ
ทุกคนเคยกินบ่แต่น้องดิมบ่เคย
น่าจะบ่มีใครเคยที่
<laughs> มีต้นงิ้วอีกแล้วประเด็นโอ้ยต้นมะแข้งเฮ้ยต้นสูงแท้ นี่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  ต้น เขียวๆเนี่ย ทุกคน
อ่ะ ต้นแข้งอีหยังต้นงิ้วไอ้ดิม
เอางิ้วอ่ะ
โอ้ เบิ่งเด้อต้นมะแขง
<laughs> เอานี่ทุกคนมันเป็นหมากน้อยๆเห็นว่าน้องดิมเดี๋ยวไปเอ้าตอนแรก ก็ต้น งิ้วบ่ตอนแรกต้นงิ้วแต่เบิ่งเอาคือมีหมากอะว่าต้นมะแข้ง <laughs> อ๋อฉันผิดไปแล้วค่ะ
ต้นงิ้ว
ຄົນອີ່ຫຍັງເນາະ ເຫັນຕົ້ນງິ້ວເປັນຕົ້ນໝາກແຂ້ງ <laughs> ฉันละยอมใจตัวเอง ເຮີ້ຍດ້າ ນີ້ນະ ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງກໍໝາກ ອັນນີ້ແຫຼະຊິເປັນໝາກກ້ວຍແມ່ນບໍ່ດ້າເນາະ? ອັນນີ້ແຫຼະຊິເປັນໝາກກ້ວຍ ແຕ່ມັນແບບເປັນໝາກປີແທນ ເພາະວ່າບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ ຄັນມັນເປັນໝາກປີນີ້ ເອົາໄປກິນກັບອັນນີ້ແຊບ ເອົາໄປແກງ.
ແມ່ນທຸກຄົນ ແກງໝາກປີອີ່ຫຼີ ແຊບອີ່ຫຼີ. ແລ້ວກໍຕໍ່ມາເຮົາກໍ ທຸກຄົນເຄີຍເຫັນແລ້ວ ອັນນີ້ໝາກອັນນີ້ນະ ເຊິ່ງຈະເປັນໝາກນັດ. ດຽວ ໝາກນັດກ່ອນນີ້ ຕົວນີ້ມັນອອກແໜງສອງອັນ. <gasps> ມີໝາກ ອຸ້ຍ ເລີ່ມອອກໝາກແລ້ວ ນີ້
ມີໝາກ. ທຸກຄົນ. ນ້ອງດາ ຕົ້ນກ້ວຍ ວ້າວ ຕົ້ນກ້ວຍເຂົາເຈົ້າຄືວ່າມີໜອນກິນໄດ້ຢູ່ນະ ເປັນຫຍັງຕົ້ນກ້ວຍນ້ອງດິວນ້ອງດາຄືບໍ່ມີ?
ເຮົາກໍເຄີຍເອົາຢູ່ ຕອນນັ້ນເດ ຢູ່ແຖວເຮືອນນັ້ນເດ.
ແຕ່ມັນບໍ່ມີ.
ແມ່ນ ຕອນນີ້ບໍ່ມີ ແຕ່ມັນອາດຈະມີ. ເຮີ້ຍ ດາ ລັກເອົາໃບໝາກມ່ວງແມ່ໄປຊຸບກິນປະ <laughs> ມີແຕ່ໃບອ່ອນໆນະ.
ບໍ່ເນາະ.
ພໍຢູ່ເດ້. ເອີ ໃບນີ້ປັກຂາ ປ້າ ມີແຕ່ໃບອ່ອນໆ. ແມ່ມາສວນມື້ແລງເນາະ ປ້າ ຕົ້ນອັນແບບ <laughs> ໝາກມ່ວງແມ່ຫາຍໄປໃສເບິດຊະວະ. ໄອ້ດີໄປໄດ້ພາກັນເມືອ ເອົາເມືອ.
ອ່ອນ ຢູ່ພຸ້ນກໍມີ.
ຢາກກິນຊຸບອ່ະ.
ຢູ່ນີ້ ຢູ່ນັ້ນ ຢູ່ຫັ້ນ.
ຢາກກິນຊຸບອ່ະ ລັກໃບໝາກມ່ວງແມ່.
ຫຼາຍຢູ່ກໍ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ກໍເອົາໄດ້ຢູ່ ເພາະວ່າໃບມັນອ່ອນ.
ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາ ໄປໃຫ້ມັນເປັນໝາກ. ເຮີ້ຍ ດ້າເສຍດາຍ. ເຮີ້ຍ ທຸກຄົນ ໝາກນັດເຮົາກໍເລີ່ມອອກແລ້ວເນາະ ແບບອອກບາງສຸມ ບາງສຸມກໍຍັງບໍ່ອອກ. ຕົວນີ້ຍັງບໍ່ອອກເທື່ອ. ເອີຍ ດ້າ ນີ້ມັນຕົ້ນຫຍັງເກາະ?
ຮະ?
ຕົ້ນໝາກມີຄືກັນຫວາ ຕົວນີ້ນະ? ນີ້ນະ ອັນນີ້ໝາກມີຄືກັນຫວາ?
ນີ້ນະ. ໄປດິ ໄປລົງມາແຊບ
ຮະ? ແຊບເລີຍ ກິນກັບລາບ. ດ້າ ອັນນີ້ນະ ຕົ້ນຫຍັງຫວາ? ໝາກມີເຫລອ? ອໍ ໝາກມີຄືກັນທຸກຄົນ.
ແຕ່ວ່າຍັງນ້ອຍ.
ເພງນີ້ຕ້ອງເຂົ້າແລ້ວ ໝາກອາປີນະ ແບບເພງເສົ້າໆ ແບບ ຕົວນັ້ນນະຄືແຫ້ວແທ້ ໝາກປີນັ້ນນະຄືແຫ້ວແທ້.
ໂດດດ່ຽວດຽວດາຍ
ໂດດດ່ຽວດຽວດາຍ ເປົ່າປ່ຽວຫົວໃຈ. ອັນນັ້ນແມ່ນຕົ້ນໝາກລຳໄຍບໍ່ດາ? ນີ້ນະ ເງາະ ໝາກລຳໄຍຫວາ? ນີ້ນະ ອ່າຮະ
ລຳໄຍກັບມັງກອນ. ເອີຍ
ບໍ່ລຳໄຍກັບເງາະ.
ເອີ ເງາະ.
ຖ້າຊິແມ່ນນະ ຖ້າ ເອີຍ ລຳໄຍໃບນ້ອຍກວ່ານີ້ ໜ້າຈະແມ່ນຕົ້ນເງາະ ຕອນນັ້ນເຮົາມາປູກຫັ້ນເດ.
ຕົ້ນລຳໄຍນະ.
ໃຊ່ ດຽວພາທຸກຄົນໄປດູ. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ກະປັກຂາ ນີ້ ແມ່ນສະບໍ່ດາ?
ไม่ใช่มั้ง ໝາກລຳໄຍຕົວນີ້ນະ ຫຼືວ່າແມ່ນ?
ຕົວນີ້ລຳໄຍ.
ເອີ ບໍ່ແມ່ນທັງສອງ ເພາະໃບມັນນ້ອຍກວ່າຫັ້ນ.
ເງາະຊັ້ນນະ.
ເອີ ເງາະ.
ຢູ່ເຮືອນຫັ້ນແມ່ນຢູ່ຕົວລຳໄຍ ຕົວນີ້ເຍີ.
<laughs> ໂອ້ໂຫ ທ່ານີ້ແບບດ່າເບິ່ງແມ່ໃບນະ. ອຸ້ຍ ຖ່າຍຮູບຄືຊິງາມໄປແລ້ວເວີຍ ຟຸມນະ ສວຍ. ໃບແບບມັນເປັນສີແດງ ເປັນຫຍັງຕ້ອງເປັນສີແດງວະ? ຫຼືວ່າເປັນແບບທ້າຍລະດູການແລ້ວມັນເປັນສີແດງຈັ່ງຊີ້ວະ? ນີ້ທຸກຄົນ ຕົ້ນໄຜ່ ວັນນີ້ພໍ່ແລ້ວກໍປູກໄວ້ນຳ. ນີ້ ຈະເອ ຖ້າກິນເລີຍຈ້າ ດຽວມັນກໍສຸກ. ໂອ້ ດ້າ ຮູ້ແລ້ວດ້າ ຕົ້ນໃດແບບມັນແດງ ແບບວ່າມັນກຳລັງມີໜ່ວຍ ສຸດຍອດໄປເລີຍ. ທຸກຄົນ ແຕ່ໜາມມັນແບບຄົມອີ່ຫຼີ ແບບຍ່າງໄປແບບເກາະແຂ້ງເກາະຂາແບບ ເຈັບ. ເຮີ້ຍ ອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ຕົວໃດແບບເປັນກ້ານສີແດງນະທຸກຄົນ ແບບມັນຊິມີໝາກໝົດເລີຍ. ນ້ອງດີມສັງເກດເບິ່ງນະ ນີ້ ຕົວນີ້ກໍມີ ແລ້ວນະ ເຫັນບໍ່ ດ້າ ເຮັດຄິດຄືກັນບໍ່ ແບບຕົວໃດແບບເປັນໃບສີແດງແລ້ວມີໝາກໝົດເລີຍ ແຖວນີ້ກໍມີໝົດເລີຍ. ແມ່ນ ແລ້ວກໍທາງຫຼັງສວນກໍຊິເປັນນານ້ອງດີມເລີຍ. ເຫຼືອໄດ້ຕໍ່ເຟືອງ ພໍ່ບໍ່ປ່ອຍງົວມາກິນເຟືອງເຮົາເນາະ.
ໃສ່ວ່າມີໝາກເບິດເລີຍ.
ນີ້ເບິ່ງດີໆແມ່ ມັນມີນ້ອຍໆຊື່.
ບາງໂຕກະຫ່ຽວ ເອີຍ ບາງໂຕກະອັນນັ້ນ
ເນາະ ຍັງບໍ່ແຂງແຮງຊື່ນະ. ພໍ່ບໍ່ປ່ອຍງົວເຂົ້າມາກິນນີ້ເນາະ.
ໂຕນີ້ບໍ່
ແລ້ວມັນມີໝາກອັນນີ້ຫອມ ເຊິ່ງບໍ່ໄດ້ປູກ ມັນເອີ້ນໝາກຫຍັງເກາະ?
ງົວກິນ ໝາກເດື່ອ.
ອໍ ແມ່ນລະ ໝາກເດື່ອ.
ໝາກເດື່ອ ໝາກເດື່ອ
ໝາກເດື່ອ ໝາກເດື່ອ ໝາກເບືອ.
ໂຕເດີເປັນໜ່ວຍນ້ອຍໆຢູ່ເນີ ອັນນີ້ບໍ່ມີ.
ທຸກຄົນ ສວນພໍ່ແລ້ວກໍຊິບໍ່ມີຫຼາຍເນາະ <laughs> ມີ ຖ້າແບບ ແຕ່ມັນມີແຕ່ແນວກິນໃນຢູ່ສວນນີ້ນະທຸກຄົນ. ຖ້າມັນເປັນໝາກມາ ແບບ
ແຂງ.
ອໍ ແມ່ນລະ ນີ້ທຸກຄົນ ຕົ້ນໝາກແຂ້ງມັນຊິເປັນຕົ້ນຈັ່ງຊັ້ນ ແຕ່ຕົ້ນໝາກດີມຈິ້ວກິເປັນຕົ້ນໝາກງິ້ວ. ເຮີ້ຍ ດ້າ ດ້າ ວ່າບໍ່ ສວນພໍ່ແລ້ວຊິມີແຕ່ສ່ຳນີ້ ແຕ່ຖ້າມັນເປັນກິນຂຶ້ນມາແບບ ກິນບໍ່ທັນແນ່ນອນ ເພາະວ່າຕົ້ນໝາກມ່ວງກໍມີຫຼາຍຕົ້ນ ລຳໄຍ ໝາກເງາະແມ່ນບໍ່?
ກິນບໍ່ທັນ
ເງາະກໍຂຶ້ນເນາະ.
ກ້ວຍມັນ
ສຸດຍອດ ແຖມຈັກໜ້ອຍລະດູໝາກນັດອີກ ກໍແບບ ລາບປາກ.
ຂອງແຊບ ຂອງແຊບເຕັມເລີຍ.
ແມ່ນ. ອຸ້ຍ ຕົ້ນນີ້ຄືເປັນຈັ່ງຊີ້ ຈັກປີນະ?
ທຸກຄົນ ໄປໄດ້
ອຸ້ຍ ໜ້າຮັກອະ ໃບມັນນະ ຕະມຸຕະມິຂະໜາດ. ຈັກປີນຕົ້ນນະ ຍາມໃດຊິໃຫຍ່ໃຫ້ປີນ?
2 ປີ 3 ປີຕອນນີ້
ເນາະ. ຕອນນັ້ນຍັງມາຫົດນ້ຳໃສ່ພໍ່ຢູ່ເລີຍ.
ໃບນ້ອຍໆ ເຕັມເລີຍ.
ອັນນີ້ແມ່ນໃບຕົ້ນຫຍັງວະ? ໂອ້ຍ ໝາກມ່ວງ.
I love you baby.
โห
ຮູ້ສຶກວ່າກ້ວຍຫຼາຍກວ່າໝູ່ກັບນັດ.
ດຽວມື້ໜ້າເຮົາໜ້າຈະໄດ້ມາເຮັດຄລິບແບບມ້ຽນໃບກ້ວຍ ເພາະວ່າໃບກ້ວຍແບບຮົກ ຮົກມາກ ລົກມາກ.
ຕານ້ອຍແທ້ວະ.
<laughs> ອັນນີ້ນະບໍ່ຫາຍຈັກເທື່ອ ບັດນີ້ນະ.
ນະທຸກຄົນ ອັນນີ້ສວນ ຢູ່ສວນນີ້ກໍຄືມີແຕ່ ໂອ້ ກ້ວຍກັບໝາກນັດຫຼາຍທີ່ສຸດ.
ຕົ້ນນັ້ນໃຫຍ່ ທຸກຄົນ ຝຸ່ມກ້ວຍທີ່ແບບເປັນຝຸ່ມອີ່ຫຼີເລີຍ ແບບ ໂອ້
ฉันคือตานี
ແມ່ຕານີ ແມ່ຕານີ ໂອ້ຍ.
สวัสดีครับ อเจ้า
ດຽວເພິ່ນຊິເຂົ້າສິງແທ້ໆນະ. ຂໍໂທດດຽວນີ້ແມ່ <laughs> ຂໍໂທດດຽວນີ້ ຂໍໂທດຕົ້ນກ້ວຍດຽວນີ້. ມີອີ່ຫຼີໄດ໋ ບໍ່ເຫັນວ່າໜັງເຂົາແບບອີ່ຫຍັງກໍດູຖູກ ແລ້ວແບບອີ່ຫຍັງວະສັກຢ່າງ ໝິ່ນປະໝາດ. <laughs> ເລັວໆ.
ຕົ້ນຕານີກໍມີຕ່າງຫາກ ອັນນີ້ຕົ້ນກ້ວຍ ມີຕົ້ນຕານີອີກຕ່າງຫາກ ເຂົ້າໃຈບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ເຂົ້າໃຈໄດ້ຍັງ?
ເອົາ ເຂົາເອົາໝາກ ເອົາໝາກຢູ່ຕົ້ນ ເອີ ເຈັບຂາ.
ອ້າຍ ຢ່າມາແຕະຕ້ອງຕົວຂ້ອຍ.
ໂອເຄທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເລີຍ ເພາະວ່າສວນພໍແລ້ວ ກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານນັ້ນ ກໍເລີຍແບບຣີວິວແປັບດຽວ ເອົ້າ ໝົດແລ້ວຫວາ <laughs> ທຸກຄົນ ມາ. ໂອເຄນະຄະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງດີມນ້ອງດາກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ. ຈົບຄລິບນີ້ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງດີມນ້ອງດາຄລິບຕໍ່ໄປ.
ແລະທີ່ສຳຄັນຢ່າລືມກົດກະດິ່ງເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຈາກຊ່ອງນ້ອງດີມນ້ອງດາ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພີ່ FC ທຸກຄົນນະຄະ ບາຍບາຍ ເຈີກັນຄລິບໜ້າຄ່ະ. ເອີຍ ທຸກຄົນ ທຸກຄົນຢາກໃຫ້ນ້ອງດີມນ້ອງດາເຮັດຄລິບຫຍັງກໍລອງຄອມເມັນມາ ບາງທີນ້ອງດີມນ້ອງດາເຮັດໄດ້ກໍຊິເຮັດເນາະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ຈົນຄອນເທັນແຮງ.
สวัสดีนะคะทุกคน ເຈີກັນຄລິບໜ້າ.
ບາຍບາຍ.